รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย Modern Night ที วี ร่วมกับ Monk Production สวัสดีครับ นี่คือรายการ The High Profile นะครับเบื้องหลังความสำเร็จครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับต้องสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมก่อนนะครับปีใหม่นะครับสิ่งใหม่ๆและก็มีเรื่องราวใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณผู้ชมนะครับวันนี้เลยครับรายการ The High Profile ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มารู้อนาคตกันดีกว่ามาหยั่งกันดูนะครับว่าอนาคตที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่ปีนี้ คุณผู้ชมต้องเตรียมตัวอย่างไรและควรจะทำอะไรควรจะลงทุนกับอะไรหรือควรจะรักใครชอบใครทำอะไรวันนี้มีคำตอบหมดแล้วครับกับอาจารย์คฑาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมังครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยครับ
อาจารย์คฑาครับ ครับผม ใช่ครับโอ้โหปีใหม่ปีนี้นะครับอาจารย์ครับ
ครับ
มาถามอย่างแรกเลยครับควรจะลงทุนกับหุ้นตัวไหนครับ
ควรจะลงทุนควรจะลงควรควรที่จะถอนทุนคืนก่อนหมดเลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะพูดเสมอเลยไม่ว่าจะราศีไหนเลยก็ตามคือการไปเที่ยวเพราะการไปเที่ยวเนี่ยไปรับเอาพลังของชีวิต
ไม่มี อ่า อันนี้เป็นปรัชญาที่ชอบที่สุดในโลกเลยครับอาจารย์คฑา
อ่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนจีนเนี่ยเขาถือกันมากเลยว่าการไปเที่ยวเนี่ยคือการไปรับเอาพลังของธรรมชาติมาเพิ่มพลังให้กับชีวิต
อือฮึ อืม คือทิกทอนั่นเองแปลว่าไปเที่ยวกัน
ถูกถูกต้องทิกท้อน้ำไม้ไฟดินทอง
อือฮึ
ไปทะเลสดชื่นไปภูเขารู้สึกสบายใจไปวัดสงบไปทองหล่อดึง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 เออก็ได้หมดเลยแต่การไปทองหล่อจะเสียพลังจิตนิดนึง
เอานั่นก็ได้เหรอครับ แล้วไปพระรามเก้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จิตจะฟุ้งเหมือนกันหมดเลยโดยเฉพาะไปรัชดาชั้นสามรัสเซียไม่ได้เลยนะพันสองถ้าลงมาจีนเก้าร้อยถ้าลงมาฮ่องกงห้าร้อยห้าสิบ
เก้า รัชดา โอ้ โอ้ถูกไปฮะ โอ้ถูกไปฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็อยากจะฝากบอกบอกว่าคือไปในสถานที่ที่ดี
อืม
มันก็ทำให้ชีวิตเราดีเพราะฉะนั้นไปรับพลังน้ำไม้ไฟดินทองเป็นสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ
น้ำไม้
ไฟดินทองไปวัดอย่างนี้เราก็จะมีความสุขนะอันนี้ก็จะแนะนำเสมอเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยคือไปเที่ยวลองลงไปคืออะไรไปสวดมนต์เป็นการยกระดับจิตให้พลังใจเพิ่มพลังชีวิตทำให้เรามีสติแล้วก็แก้ไขปัญหาแต่ไม่ใช่เป็นการ
ไฟดินทอง
ลดบาปเราลงไม่ได้ลดแต่ทำให้เราอ่ะไม่สร้างบาปเพิ่ม
ครับผม และสวดอะไรล่ะครับมันมีเยอะมากเลยบทสวดนะครับอาจารย์
ต้องมาดูเฉพาะเจาะจง
อ่าเดี๋ยววันนี้เราคุยให้หมดเลย
วันนี้เราคุยเรื่องนี้ก่อนเลย
เดี๋ยวเราคุยเรื่องครับ
เรื่อง ของราศี เรื่องของราศีเริ่มแรกราศีมังกร
อือฮึ สนับสนุนโดย ยาสีฟันซิสเต m มา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ปาวินวอชลิควิดแบล็คแอนด์ดาร์ก อือฮึ
เรื่องของราศีเริ่มแรกราศีมังกร ราศีมังกรได้ไพ่พระรามครองเมือง แล้วก็ได้ไพ่วานอนถมทะเล
อือหือ
เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง ครึ่งปีแรกจะมีการขยับขยายการเริ่มต้นที่ดี ครึ่งปีหลังวานอนถมทะเล แปลว่าต้องระวังการลงทุนจะเสียเงินไปโดยไม่เต็ม เพราะหนุมานเนี่ย ถมทะเล สั่งวานอนทั้งหลายไปถมทะเล เสร็จแล้วนางเงือก ก็ทำไมรู้ไหม
ทำไงครับ
ก็เอาหินที่ถมอ่ะออก มันก็ไม่ถึงกรุงลงกาสักที คือถมแล้วไม่เต็ม
อืม
ถมแล้วไม่เต็ม หนุมานหนุมานชักโกรธ เอ๊ะทำไมถึงถมไม่เต็ม ดำลงไปดู อ๋อ เจ๊เจ๊ทั้งหลายนี่เองนางเงือก อ่า
อืม
ถมเอาพอถมไปเสร็จ เอาออกถมไปเสร็จนะเอาออก หนุมานแก้ยังไง จับนางเงือกเป็นเมีย
อ๋อ
จบไหม จบเลยนะ
จบครับ ตกลงแปลว่าอะไรครับงงหมดเลยครับเนี่ย <laughs> ตกลง
แปลว่า แปลแปลว่าตอนแรกครึ่งปีหลัง
ครับ
ทำอะไรแล้วเนี่ยจะเหมือนกับตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆของชาวราศีมังกรง่ายที่สุดเลยปล่อยปลา ราศีมังกรปล่อยปลาไปไหว้พระตามสายน้ำต่อไปราศีกุมชาวราศีกุมได้อิทธิพลของไพ่นางสีดาลุยไฟกับพระสุรัสวดีโอ้โหได้นางสีดาลุยลุยไฟ
อ๋อ
ลุยไปเลยพิสูจน์เลยพระสุรัสวดีนี่หมายถึงว่าอะไรเทพแห่งวิชาการเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนี่ทำเกี่ยวกับวิชาการการงานต่างๆโดดเด่นมาก
ปีหน้านี้นะฮะ
แล้วก็กลางปีไปแล้วเหนื่อยหน่อย
คือจะแบ่งเป็นสองสองช่วงมาหกเดือนแรกหกเดือนหลัง
ช่วงหกเดือนแรกเนี่ยจะสบายหกเดือนหลังนี่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคนขัดแข้งขัดขวางคู่แข่งขันรวมไปถึงคำพูดที่ไม่ดีทั้งหลาย ง่ายๆเลย ทำใจสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงอย่าไปฟังมากนะฮะชาวราศีมังกรกับกุมถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาธรรมจักรกับปวัตนสูตรและคาถาบารมีสามสิบทัศ
อืม
ก็จะเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตทำได้บ่อยๆนะฮะแล้วก็ชาวราศีกุมไปไหนดี
ครับ
ไหว้พระศักดิ์สิทธิ์เพราะชาวราศีกุมคือคนโทน้ำรับพลังชีวิตตามสายน้ำ
อือหือ
ไปวัดหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงวัดที่อยู่ริมน้ำอุเยอะเลยหลวงพ่อโสธรดีไหมอ่ะไปรับพลังจากแม่น้ำสายน้ำบางปะกงหรือว่าจะไปที่ไหนดีโน่นเลยหลวงพ่อฤาษีลิงดำแม่น้ำสแกกรังอยู่ที่ไหนจังหวัดอุทัยธานีอย่างนี้ก็ได้นะฮะต่อไปราศีมีน
อือหือ ราศีครับ
ราศีมีนได้ไพ่พิธีสยุมพรหรือ The Lover กับพระรามครองราชโอ้โหราศีมีนดูดีอ่ะน่าอิจฉา
อืม โอ้โหดูดีมากนะฮะ
ราศีมีนนี่ครึ่งปีแรกนึกอะไรไม่ออกแต่งงานเลย
โอ้ยเหรอฮะ
อ่าสบายไหม
สบาย
จะบ้าเหรอหาเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวก่อนสิไม่อยู่ดีไหมคุณครับแต่งงานกับผมไหมครับไม่ได้นะเออมันต้องมีศึกษาดูใจกันก่อนแต่นั่นหมายความว่าความรักกำลังจะทำไมมีความสุขมีความสบายใจแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะคบหาดูใจพูดคุยกันไปถึงเรื่องของความรักได้
อาอาจารย์อือฮึอือฮึ อืม
เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เปิดใจกว้างๆเตรียมรับความรักที่จะเข้ามาในปีแพะมหาเฮง
อืม
ส่วนครึ่งปีหลังชาวราศีมีนได้พระรามครองราชแสดงว่างานราชการทหารตำรวจเด่นเป็นพิเศษชาวราศีมีนถ้ามีโอกาสเช่นเดียวกันอันนี้อยากให้ทำก็คือทำทานบารมีโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ เอ่อน้ำถวายน้ำดื่มให้กับวัดถวายน้ำปานะอ่าอย่างนี้ได้ไหม
อือฮึอือฮึ
สบายสบายเหลี่ยงเลี้ยงเย็นเย็นหรือเครื่องทำน้ำดื่มอย่างนี้ก็ได้นะ
ซื้อน้ำให้เด็กกินได้ไหมฮะ
ซื้อน้ำให้เด็กเลี้ยงน้ำอ่า
คือทำบุญทำบุญทำ
ผสมยานอนหลับอย่างเงี้ยได้ว้ายไม่ได้นะอันนี้โดนจับเออจะบ้าเหรอเออเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการนะฮะก็คือสบายๆแบบนี้ก็จะทำให้น้ำนี่หมายถึงความร่มเย็นแล้วก็โชคลาภต่อไปราศีเมษ
<laughs> อาจารย์ ไปเที่ยว <laughs> ไม่ได้ฮะอาจารย์อย่างนั้นอือฮึ ราศีเมษครับ
ราศีเมษได้อิทธิพลของไพ่หนุมานถวายคันศร และทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดา อันแรกก่อนหนุมานถวายคันศรต้นปีแรกจนถึงกลางปี ได้โชคได้ลาภ บริวารให้คุณให้การช่วยเหลือส่งเสริมอย่างของอาจารย์สบายเลย บริวารให้คุณ บริวารอยู่เฉยๆมีเมีย มีเมียเสร็จมีลูกอาจารย์เลี้ยงทั้งเมียทั้งลูกโอ้โห
<laughs>
แต่ก็เมียก็ทำงานลูกลูกก็น่ารักก็เก๋ไก๋ดี
อ๋อครับ อือฮึอือฮึ อือฮึ
บริวารก็มีความสุขตั้งใจทำงานอันนี้ก็ได้ไหมได้หรือบริวารอาจจะ
อือฮึ
นำชัยชนะที่ดีนำสิ่งดีๆมาสู่องค์กร หรือตัวเราอันนี้ก็คือบริวารให้คุณนะฮะอีกอันหนึ่งครึ่งปีหลังทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดาอื
อืม
มต้องดูให้ดีจะเป็นรักลวงตาจะมีคนมาติดต่อประสานงานกับเรา
โอ้ นี่คนเกิดเดือนอะไรนะครับอันนี้สำหรับเดือนไหนนะฮะ
ราศีเมษคือช่วงประมาณเดือนเมษายนต้องดูให้ดีเลยนะฮะที่ขึ้นไว้หน้าจอก็จะต้องดูก่อนว่าเอ๊ะคนที่มาติดต่อนี่หลอกเราหรือเปล่าเป็นยังไงเออใช่หรือเปล่าอย่างนี้ต้องดูแลให้ดีเรื่องเอก
อาจจะใช่ก็ได้อาจจะแต่
ใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ต้องดูแลเรื่องเอกสารสัญญาคดีความถ้ามีโอกาสชาวราศีเมษรับพลังที่ดีเพราะว่าเป็นราศีของแกะราศีเมษคือเป็นแกะตัวผู้
อืม ครับ อือฮึ
วิธีการก็คือยังไงทำง่ายๆให้ไปบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัดไฟนี่หมายถึงความรุ่งเรืองและแสงสว่าง
สนับสนุนโดย บี เอส ซี International Yogurt Riches ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence
ต่อไปราศีต่อไปราศีพฤษภราศีพฤษภเนี่ยได้อิทธิพลของไพ่ทศจันทร์ทศกัณฐ์เจรจาพาลีและจักรพรรดินี ต้นปีแรกมีการพูดคุยกันตกลงกันเรื่องงานหุ้นส่วนและการลงทุนต่างๆสำเร็จดีแต่ครึ่งปีหลังโอ้โหงานธุรกิจเสื้อผ้าเกี่ยวกับงานด้านสินค้าเกษตรธุรกิจนำเข้าส่งออกสินค้าแปรรูปต่างๆโดดเด่นเป็นพิเศษและก็สำหรับผู้หญิงเป็นพิเศษเลยนะสำหรับชาวราศีพฤษภ
อือฮึ ครับ
มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งหรือว่าขยับขยายงานกิจการ
อือฮ
แล้วก็มีความรักที่ดีถ้ามีโอกาสอยากให้ชาวราศีพฤษภ
ึ
มีเกณฑ์ที่ควรจะไปขอพรอันนี้ไปขอพรเลยเพราะว่าราศีนี้ต้องระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็เกี่ยวกับครึ่งปีแรกเกี่ยวกับปัญหาเรื่องความรักก็ให้ชาวราศีพฤษภนั้นเนี่ยได้ไปขอพรแล้วก็จัดวางโคมไฟสวยๆไว้ในห้องนอนหมายถึงแสงสว่างราศีพฤษภนี่เป็นธาตุดินไฟกำเนิดดินทำให้โชคดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยไปบริจาคเกี่ยวกับซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะ
อืม อ๋อ อือฮึอือฮึ
ซื้อที่ดินบริจาคให้กับวัดให้กับโรงเรียนยากจนหรือว่า สังคมหรือสาธารณะ
ครับผม
ก็จะทำให้โชคดีถ้ามีโอกาสสวดมนต์หน่อย นะก็ควรที่จะสวดบทสำคัญเลยก็คือบทชัยมงคลคาถาพาหุงสาหัสสะมะพินิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตะโครสะเสนามาลังทานังอธิธรรมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเข้าใจอย่าง
อืมครับ
สวดแบบแรปจะได้ไม่ง่วงบางคนแบบสวดมนต์แล้วง่วงนอนเราก็สวดแบบแรปนิดหนึ่งได้ไหม
<laughs> สวดเร็วสวดช้าไม่เป็นไรถ้าขอให้ได้สวด
ไม่เป็นไร ขอให้มีสมาธิเพราะว่าสวดไปเรื่อยๆจะช้าลงเรื่อยๆเพราะว่า
อือฮึ ครับ
จิตของเรามันจะนิ่งสงบ
อืม
และสบายใจนะฮะราศีมิถุนต้องระวังเพราะได้วิตกนางสีดาเก้าดาบเป็นวิตกจริตนิดหนึ่ง
อืม
ช่วงแรกๆเลย จะกังวลต้นปีถึงกลางปีเอ๊ะทำไมพี่มังกลับดึกจังนะ
<laughs>
The High Profile ก็อัดเทปนี่ทำไมห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วยังไม่กลับอ่า เข้าใจยัง
<laughs> วิตกจริตอย่างนี้ครับ
วิตกจริตนิดนึงจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไร
อือหือ
นะอันนี้แก้ตัวไปด้วยในตัว
<laughs>
สิ่งสำคัญที่สุดเลยคืออยากให้ทำใจให้มันสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงนะและที่สำคัญสวดมนต์เลยต้องสวดมนต์ราศีนี้ต้องสวดมนต์เด็ดขาดเพื่อที่จะเรียกเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตบทสวดที่ดีคือบารมีสามสิบทัศนะฮะแล้วก็บทสวดยอดพระกันไตรปิฎก
อืม อืม ครับ แต่มันยาวมากเลยครับบารมีสามสิบทัศ
เออ บารมีโอ้ยแป๊บเดียวห้านาทีสิบนาทีเองถ้ายอดพระกันไตรปิฎกอาจจะยาวกว่าหน่อยนะทานะบารมีสัมปันโนเป็นการอัญเชิญบารมีคือความดีของพระพุทธองค์ทั้งสิบประการและสามสิบประการโดยละเอียดเนี่ยมาน้อมนำไว้กับตัวเราถือว่าเป็นสิริมงคลอ้าวต่อไป
อือหือ ครับ อืม
<laughs> ราศีมิถุนแล้วราศีกรกฎ
อืม
ราศีกรกฎไม่อยากจะคุยเลยได้ไพ่แรกก่อนพระจันทร์ไพ่ที่สองเอาไพ่แรก The Star ไพ่ที่สองพระจันทร์
เฮ้ยอืม
อืมไพ่แรกก่อนพระพระ The Star The Star นี่ก็คือเสนาวานรดวงดาว ถ้ามีโอกาสอยากให้ชาวราศีกรกฎไปบูชาดาวโดยเฉพาะที่วัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรีเพราะฉะนั้นจะถูกอะไรกับกลางคืนเพราะราศีกรกฎนี่ขึ้นอยู่กับสายน้ำสายน้ำนี่ขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมจ๊ะพระจันทร์ ได้ไพ่ The Moon
อืม
พระจันทร์ก็คือไทอิมเพราะฉะนั้นหนุ่มและสาวราศีกรกฎครึ่งปีหลังตั้งแต่มิถุนาไปแล้วจนถึงธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีอารมณ์โรแมนติก อบอุ่น นุ่มนวลถ้าเป็นผู้ชายอยู่ดีๆก็อยากจะแบบเฮ้ยอยากจะลองทำอาหารให้แฟนรับประทานอ่า
อืม
สงสารแฟนมากอ้วกแตกแน่ <laughs>
<laughs>
แล้วก็จะมีอารมณ์โรแมนติกแต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝีมือเขาจะมาอืยากจะเอาใจใส่แฟนแบบน่ารักน่ารัก
อ ม
แล้วที่สำคัญต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมนี่ราศีกรกฎพูดเยอะหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม
อืม ครับ
อาจารย์คฑาราศีกรกฎ
ผมก็ราศีกรกฎ
อ้าวเหรอลำเอียงไงเป็นคนเป็นคนชัดเจนไงต่อไป
<laughs> เราเรียน ราศีต่อไปครับอาจารย์
ราศีต่อไปราศีสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยได้อุ้ยนางสีดาสิ้นชีพ
สำหรับคนที่เกิด สิบเจ็ด สิงหาถึง
อ่าแล้วก็
สิบหก กันยานะครับ
นนทกสิ้นฤทธิ์อ่าแรกก่อนแรกก่อนแรกก่อนผู้หญิงก่อนตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของความรักรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องการงานเฮ้ยดูเหมือนเรากำลังจะสำเร็จละยังไม่สำเร็จเอ๊ะมันจะยังไงเจ้านายจะเลื่อนตำแหน่งไหมไม่ต้องกังวลเพราะได้ไพ่นางสีดาสิ้นชีพตายไหม ไม่ตายเพราะว่าที่ตายไปนั้นคือหลอกพระราม หลอกว่าตายไปแล้วแต่จริงๆแล้วเธอยังไม่ตายสุดท้ายเธอกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการนะเพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกเราอาจจะรู้สึกสับสนกังวลชาวราศีสิงห์จะไม่มั่นใจเจ้านายจะรักไหมหรืออย่างไร
อืม โดนผู้หญิงหลอกอะไรอย่างนี้เป็นไปได้
อ่าถ้าเป็นเรื่องความรักก็เอ๊ะผู้หญิงจะหลอกไหมผู้ชายจะหลอกไหม
มีกิ๊กสองคนคบสองคนอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าถูกต้องอันนี้ต้องดูแลนิดนึงแต่ไม่ต้องกังวลพอกลางปีไปจนถึงปลายปี
เดี๋ยวคนนั้นจะตายไป
นนทกสิ้นฤทธิ์
อ๋อ
อ่าคนที่เราแบบอืมเล่นตัวนักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่สุดจะกลับมารักเราเห็นคุณค่าของเราเนี่ยดีไหมแล้วก็จะมีความสุขประสบความสำเร็จแต่
อื ม ก็ต้องใจเย็นๆครับ
ต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์
สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอร์ ปลากระป๋องซื่อสัตย์ เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
ไปราศีกัน พระรามเดินดงพระรามเดินดงต้องไป
ครับ
แล้วก็พระรามออกศึกต้องไปไหนรู้ไหม
ครับ
ไปเที่ยว แล้วก็พระรามเดินดงต้นปีถึงกลางปีนึกอะไรไม่ออกให้ไปเที่ยว การทำงานเกี่ยวกับเดินทางการติดต่อสื่อสารการขยับขยายการนำเข้าการส่งออกเด่นมากเป็นพิเศษ
อือฮึ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสให้เดินทางอย่างที่บอกท่องเที่ยว ควรจะไปไหว้เจ้าพ่อม้า
อือฮึ
เจ้าพ่อม้าเพราะว่าอะไรการเดินทางปลายปีได้พระรามออกศึกอ่ามีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเด็ดขาด ขอให้ชาวราศีกันเดินหน้าลุยไปเลย
ครึ่งปีหลัง
สิ่งที่คิดไว้ sixth sense ของตัวเองถูกต้องอ่าเข้าใจอย่างนี่เรื่องงานนะไอ้เรื่องอื่นไม่เกี่ยวนะหมายว่าเรื่องงานที่คิดไว้เฮ้ยอันเนี้ยเราทำแล้วต้องดีเดินหน้าลุยได้เลย
อ๋อ ครับ เรื่องงานอย่างเดียว
ต่อไปราศีตาช่าง ราศีอะไรครับพี่มัง
ตุล
ตุลอ่าตาช่าง
ครับ
คนเกิดราศีนี้เป็นไง
งก
บ้าไม่ใช่ตาช่างไม่ได้เกี่ยวกับงก
อ่ะ ตุนตุนอย่างเดียวนะฮะ
ตาช่างแปลว่ารอบคอบ
อ๋อ
เด่นมากเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องของบุตรพระอาทิตย์ได้ไพ่ The Sun
The Sun
The Sun เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกเจริญรุ่งเรืองได้บุตรมีการขยายงานท้องแน่นอนใครอยากมีบุตรทำการบ้านเลยสบาย
อืมถ้าไม่ทำก็ท้องอยู่ดี
มากๆจะบ้าเหรอไม่ทำจะท้องในคนไม่ใช่ประกาศเออเขาจะไม่ต้องทำไม่ทำเดี๋ยวคนอื่นไปทำแทนเข้าใจอย่าง
<laughs> เหรอฮะ ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็ดีมากดู The High Profile เสร็จค้ำๆสบายๆ
อืม
จุดเทียนหอมโจมาโลนเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยหอมโรแมนติกโอเคป่ะ
มีบุตรเลย
มีบุตรทันทีในช่วงของครึ่งปีหลังได้นางสวาหะอันนี้ต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องการงานเอกสารสัญญาคดีความจะเลื่อนล่าช้า
ครับ
แล้วตอนนี้แหละเห็นไหมบอกแล้วถ้าไม่รีบมีบุตรหรือซื้อบ้านที่อยู่อาศัยพอครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะเลื่อนล่าช้าหรือทำอะไรแล้วมันจะเลื่อนออกไปก่อนอาจจะต้องรอไปปีหน้าเลย
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีต่อไปราศีต่อไปราศีพิจิก
ราศีพิจิกครับ
ราศีพิจิกคือช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน
สิบหกพฤศจิกายนถึงประมาณวันที่สิบห้าธันวาคม
ถูกต้องครับเป็นช่วงโดยประมาณนะฮะ
เกิดพฤศจิกนะฮะ
ได้ หนุมานครองเมือง
อ่าปีหน้า
ครองราชสมบัติได้ไพ่สี่คทาและสิบถ้วยโอ้โหราศีนี้มาแรง
มีอาจารย์คาถาสี่คนเลยเหรอฮะ
เออไม่ใช่หนุมานครองเมืองสี่คทาแปลว่ามั่นคงแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีอยู่ดีๆก็ได้ลาภลอยจากผู้ใหญ่แล้วก็มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งการขยับขยายการงานใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงต่อไปก็คือในช่วงของกลางปีถึงปลายปีได้ครองราชสมบัติคือพระรามกับนางสีดาแล้วลูกๆนะฮะก็ได้กลับมาครองราชสมบัติแปลว่าได้แต่งงานสมหวังมีความสุขนะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกต้องระวังเรื่องเดียวคือทางเดินอาหารกระเพาะอาหารลำไส้
อืม
เกี่ยวกับสุขภาพส่วน
อือไม่ออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้ต้องระวังเรื่องเดียวเลยเรื่องสุขภาพนี่ต้องระวังแล้วก็อีกเรื่องนึงระวังเล็กๆก็คือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางก็ดูแลตัวเองนิดนึงสุดท้ายราศีธนูจู้ฮุกกรู
<laughs> ทำไมฮะอาจารย์จูกูคืออะไรครับ
จู้ฮุกกูก็คือว่าอยู่คนเดียวไงร้องเรียกนกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่คู่เราเฝ้าแต่แลมองเพลงอะไรโบราณโบราณอาจารย์คฑาร้องได้ไงวะ
<laughs> ไม่เคยได้ยินเลยฮะไม่เคยได้ยินเลยอาจารย์
ไม่เป็นพวกเลย
<laughs>
นะให้ว่าฤาษีชนก The Hermit
อ่าฮะ
ต้นปีถึงกลางปีนี่เหงาหน่อยมีความรักเข้ามาต้องชะตาดอกท้อลวงตาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนี่ยังไม่ได้อย่างที่คิดพอจะเจอใครเขาก็มีเจ้าของไปจีบใครเขาไม่มีเจ้าของเขาก็ไม่ชอบเราบ้างล่ะเออช่วงนี้เนี่ยงานด้านครูอาจารย์นักวิชาการจะเด่นนะฮะกลางปีถึงปลายปีล้มพิธีรับหอกโมกขศักดิ์
อือฮึ
ช่วงปลายปีชาวราศีธนูจะกุ้มใจมากกับเรื่องอะไรรู้ไหมกับเรื่องของจะมีคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งหรือว่าปองร้ายหรืออาจจะรู้สึกมีอคติวิธีการง่ายๆนอกจากแผ่เมตตาช่วยได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเลยคือให้อภัยแล้วเนี่ย
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเลยต้องแสดงฤทธิ์อ่าแสดงฤทธิ์นิดนึงเพราะบางคนเนี่ยให้อภัยก็แล้วนะแล้วก็สบายๆเหลี่ยงเลี้ยงก็แล้ว ก็ยังไม่รู้สึกแสดงฤทธิ์หมายถึงไม่ต้องไปว่าเขาไม่ต้องไปโต้ตอบเขาแต่แสดงให้เขาเห็นถึงบารมีคือความดีที่เรามี
อือฮึ
สุดท้ายแล้วเขาจะกลับใจมารักใคร่ชอบพอเราอ่าหรือมีคาถาณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูกับตัวกูนะกุ๊กกุ๊กอ่า
อืม
กุ๊กกุ๊กไม่ต้องมี
<laughs> ไม่ต้องมีกุ๊กกุ๊กนะฮะ
จบอยู่ที่เอ็นดูกับตัวกูนะอ่าบางคนบอกใส่กุ๊กกุ๊กลงไปดูขลังไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนั้นไก่ร้อง
อือฮึ ไก่ล่า
ไม่เกี่ยวกันเพราะฉะนั้นท่องคาถานี้นะเมตตาโมกรุณานะฮะก็แล้วก็ทำใจให้สบายและนี่คือทั้งหมดทั้งปวงของสิบสองราศีในการดูแลตัวเองในปีนี้ครับปีมะแม่ปีแพะมหาเฮงเฮงเฮง
Munk Production.